เอา สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู สกรูหนึ่งนะครับติด มันเป็นข้าวสารตอนแรกเป็นข้าวสารก่อนนะครับ พอสักพักนะครับสายพานสกรูหนึ่งมันจะไหม้เรามาดูกันว่าเกิดจากอะไรนี่ ดินนะครับดินแล้วก็โคลนมันติดตรง เราก็ไขน็อตตัวนี้ออกฝาปิด แล้วก็ฝาปิดตัวนี้ก่อน อ่าถอดสกรูหนึ่งน็อตสี่ตัวข้างบน แล้วก็น็อตสี่ตัวนี้ เราจะดึงออกมาแล้วก็ น็อตตัวนี้นะครับสี่ตัว เปิดดูให้หมด ทำความสะอาดก่อนครับ พอถอดออกแล้วเราก็ หมุนนะครับหมุนไปอีกครับ ไปเรื่อยๆจนเข่าเบิดผม จะไหลออกมานี่แหละอ่า ครับไหลออกมาแล้วครับ อ่าจะไหลออกมาตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ข้าวจะติดเนี่ยขนาด ในพัดลมก็ยังมีนะครับ อันนี้ในตะแกรงนะครับ จะไปดูข้างนอก สาเหตุเกิดจากเกี่ยวข้าวล้มนะครับเกี่ยวต่ำนี่ ดินเต็มเลย แกะออก ข้าวล้นตะแกรง นี่ครับ จะหมดแล้ว เปิดดูนะครับให้เปิดดูแบบนี้แหละ คิดว่าหลายๆคนคงเคยเจอ ดินติดสกรูหนึ่งนะครับสายพานตรงนี้ไหมหรือเมื่อกี้ ยังครับยังบ่เบิด เต็มเลย แล้วก็ สะออกให้หมด
ข้าวมาเป็นยังมากกูรู้เบิด อืม เขาก็ศึกษาจากมันเป็นนี่ละ
ดิน มาติด นี่ครับสกรูหนึ่ง พอดินมาติดนะครับตัวใบอันนี้มันจะบดข้าว มันจะบดข้าวทำให้ข้าว อ่าเป็นข้าวสารครับ ยังบ่เบิดครับหมุนอีก เออ นี่ครับเวลาหมุน ข้าวมันก็จะไหลออกมา ฝั่งนี้ ไหลออกมาแล้ว มันสะสมนะครับมันน่าจะสะสมตั้งแต่เช้าแล้วหลายวันแล้ว ก็เลยออก เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะประกอบนะครับ
ถ้าแต่ยามองมาซอยกินน้ำมันเครื่องลงไปนี่
อ่าเมื่อ เมื่อเราเซาะดินออกนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ใบสกรู หนึ่งนะครับ
บัดได้แท้พ่อใหญ่ซิดอันนั้น
แบบนี้นะครับ
ขอทางลงไปแล้ว
นี้รู
ให้ต้น
ช่องนี้
ยาเฮา
แล้วก็ใส่ฝาปิดเข้าไป วิธีใส่สกรูหนึ่งนะครับ อย่าให้ใบพัดมันชนกันนะครับใบ มันต้องสับวางกันพอดีถ้าใบนี้อยู่จังหวะนี้ ใบตัวดึงขึ้นข้างบนต้องอยู่จังหวะนี้นะครับต้องหลบพอดีนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่หมุนนะครับมันจะขัด เอารอกวาดข้าวออกจากพัดลมก่อนครับ แป๊บหนึ่ง